ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับว่าดวงจันทร์ของเรามีสิ่งผิดปกติมากมายหลายอย่างเลย ทั้งความเป๊ะที่มาหมุนโคจรรอบโลกแบบนี้ และทำให้โลกของเราอยู่ได้อย่างสงบสุขดี แต่วันนี้ดวงจันทร์ดวงนี้เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นครับ ความลับของดวงจันทร์ที่ไม่อาจมีใครรู้ได้ เมื่อดวงจันทร์ตื่นขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมาดูที่แมปนี้กันละครับท่านผู้ชม <laughs> มาแล้วนั่นไง ใครเคยดูแอนิเมชันบ้างครับท่านผู้ชมเรื่องนี้แอนิเมชันที่เป็นเอ่อ The Wake เอ่อ The Moon Wake Up นะครับที่เป็นพระพระจันทร์ตื่น และพระจันทร์ดวงนี้ก็เป็นหน้ายิ้มสยองอันนี้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาชนโลกเรื่อยๆนั่นเองครับผม วันนี้เราอยู่ใน map The Moon Wake Up นั่นเองครับ นี่ไงมีมันมีสัตว์ประหลาดใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เราต้องมาอยู่ในนี่เลยถึงจะรอดนะเนี่ย ถ้าเราถืออันนี้เราต้องไปขุดดวงจันทร์ได้ มันจะมีวิธีอยู่นะ โอ้โอ้โอ้สั่นแล้วสั่นแล้ว <laughs> ยิ่งดวงจันทร์ใกล้โลกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มมีเศษอุกกาบาตตกมาใส่โลกครับผม วิธีที่จัดการได้มีแผน A ครับนั่นก็คือใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไประเบิดดวงจันทร์ที่กำลังจะมาชนโลกนั่นเองครับผมเออวิธีที่สองก็คือปล่อยให้ดวงจันทร์มากินโลกซะเลย <laughs> ซึ่งวันนี้ผมจะเอ่อปล่อยให้ดวงจันทร์มากินโลกแล้วกันอยากเห็นเหมือนกันนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วไอ้พวกนี้ก็เป็นก็เรียกว่าในตามแอนิเมชันครับไอ้ <laughs> พวกคนรู้สึกว่าจะเริ่มผิดแปลกไปเหมือนโดนรังสีจากดวงจันทร์เข้าสิงนะครับผมก็ต้องจัดการกัน ตอนนี้มีเวลานับถอยหลังนะครับผมเฮ้ยหยุดไม่หยุดเลย ตอนนี้มีเวลานับถอยหลังนะครับผม สิบเจ็ดนาทีครึ่งนะครับในการใช้เวลาดวงจันทร์มาชนโลกนั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปดูดวงจันทร์ชนโลกกันดีกว่า <laughs> ไม่ช่วยโลกวันนี้ในฐานเรานะครับก็จะสามารถใส่เอ่อนี่เลยหัวอวกาศได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้อ่าพอใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราเสกรถก่อนท่านผู้ชมเอ่อเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับเฮ้ยไอพวกนี้มาเยอะจังเลยวะเนี่ยเนี่ยดวงจันทร์เริ่มใกล้โลกขึ้นเรื่อยๆนี่ไงตรงนี้เป็นน่าจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์นะครับผมซึ่งต้องใช้อะไรสักอย่างนะครับเป็นภารกิจให้เราทำเฮ้ยนี่มันมาขวางรถไม่หยุดเลยวะ <laughs> ขวางรถเก่งขวางรถเก่งแต่วันนี้เราจะไม่ระเบิดดวงจันทร์ครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูบนดวงจันทร์ดีกว่าเราสามารถขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้เลยนะตรงนี้ไปเอาจอบขุดได้ท่านผู้ชมสังเกต skill หนึ่งเนี่ยมันจะให้ไอ้ที่ขุดเรามาแล้วก็ชี้ไปที่ดวงจันทร์นะครับแต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไงล่ะมีวิธีขึ้นครับนี่เลย spaceship นะครับผมเรามาตรงนี้ได้เลยจะมียานอวกาศนะครับเอ่อ Star Good อยู่นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะขี่ขึ้นไปหาดวงจันทร์นั่นเองครับวันนี้เราจะไม่ระเบิดดวงดวงจันทร์นะโอเคขึ้นได้เดี๋ยวฉันจะไปหาแกเจ้าดวงจันทร์ยิ้ม <laughs> น่ากลัวนักเหรอหลายคนกลัวแกมากเหลือเกินฉันจะไปขุดแกให้ดูโอเคถ้าเลยขอบเขตมาแล้วเราก็ออกนอกจักรวาลเลยนะครับตรงนี้หันกลับมาก็จะเป็นโลกของเรานั่นเองนะครับแต่หลังโลกของเราเนี่ยมีพระอาทิตย์ซ่อนอยู่แต่พระอาทิตย์ท่านผู้ชมนี่เลย <laughs> พระอาทิตย์ก็เป็นหน้ายิ้มมีเอ่อตื่นขึ้นเหมือนกันพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตื่นขึ้นเหมือนกันและดวงดาวอื่นๆก็อาจจะตื่นขึ้นแล้วก็มาชนโลกนะครับอ่ะตอนนี้ไอ้เจ้าดวงจันทร์เนี่ยมันขยับอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมลองสังเกตมันจะขยับเข้ามาใกล้โลกตลอดเวลานั่นเองนะครับมาเราบินไปหาดวงจันทร์ดวงนี้กันดีกว่าไหนลองดูดิมันผมกด skill หนึ่งแล้วมันชี้ไปที่เออภารกิจมันชี้ไปที่ดวงจันทร์วะ <laughs> อุ้ยน่ากลัวอยู่นะแล้วแต่ว่าเพลงนะมาอยู่ดีเพลงมันเปลี่ยนเป็นไม่น่ากลัววะเนี่ยเพลงมันสนุกเฉยเลยวะโอเคผมปิดเพลงไปก่อนแล้วกันไปตัวเอ้ยเมื่อกี้กำลังระทึกอยู่ดีๆเปิดเพลงไอ้นี่มาเฉยเลยโอเคเราบินรอบดวงจันทร์ได้เลยวะโอเคผมจะลองขึ้นปีนบนดวงจันทร์ดวงนี้ดูจอดดีกว่าจอดบนดวงจันทร์ดวงนี้ได้ไหมท่านผู้ชมน่าจะได้นะเอ่อกดดาวมาก่อนนี่ไงน่าจะลงจอดบนดวงจันทร์นี้ได้นะนี่ไงจอดเลยโอเคแล้วกระโดดลงทีนี้ล่ะดวงจันทร์จะไม่ทางนี่ไงขึ้นได้แล้วขุดเหรอเอา skill หนึ่งขุดเหรอ <laughs> ขุดขุดขุดเจอขุดเฮ้ยมันขุดได้แล้วได้อะไรไม่เห็นได้อะไรเลยโอ้ยนี่เหรอได้ได้อะไรมามูลมูลจุ้ยเอ่อคืออะไรวะเอ่อกดแล้วอะไรวะเนี่ยเอ่อกดกินได้ด้วยเหรอเป็นอ๋อแล้วเราจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้เออแล้วอ๋อแต่ต้องเสีย Robux อยู่ดี <laughs> ยังยังก่อนแล้วกันท่านผู้ชมวันนี้ขอมาดูดวงจันทร์ชนโลกก่อนแล้วกันขุดเพื่อเอ่อกินไอของบนดวงจันทร์นี้แล้วก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อที่ไปทำลายโลกอย่างนี้เหรอโอเคผมฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันไปกลับไปที่โลกก่อนโลกชุลมุนมากโลกชุลมุนมากโอ้ โอ้เข้ามาซิ โลกโคตรชุลมุนโคตรชุลมุนโอ้ตอนนี้คือมีดาวตกเลยนะท่านผู้ชมยานอวกงอวกาศเอ่อดาวธงดาวเทียมตกลงมาเต็มไปหมดเลยครับเข้ามาซิเข้ามาซิหรือว่าเราจะเป็นพวกพวกนี้วะถ้าเรากินไอ้ไอ้นี่ของดวงจันทร์ไป <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากๆแล้วนะครับตอนนี้ผมว่าเราต้องบินว่ะโอเคเรากลับไปที่ยานอวกาศดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้โอเคเรามาลองดูพระจันทร์ดีกว่าท่านผู้ชมมันจะเข้าใกล้โลกตอนนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่วะเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูเมื่อกี้น่าจะสิบนาทีนะครับพระจันทร์ก็จะชนโลกนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อพระจันทร์ชนโลก เฮ้ย สึนามิมาท่านผู้ชม โอ้ปรากฏการณ์พระจันทร์เข้าใกล้โลกไปเรื่อยๆน้ำก็เลยขึ้นโอเคบินขึ้นก่อนตอนนี้ <laughs> สึนามิมาสึนามิมาแล้วแม่งบนโลกมีเมืองอยู่เมืองเมืองเดียวท่านผู้ชมตอนนี้โอเคบินหลบสึนามิก่อนจริงๆเอ่อฐานตรงนี้เรามันก็จะปิดไปเรื่อยๆนะครับผมกันน้ำสึนามินั่นเองแต่เรามียานแล้วก็แค่บินขึ้นมาก็ไม่น่าจะโดนน้ำสึนามิแล้วบ้างตรงนี้นี่ไง นะครับผมน้ำขึ้นที่รุนแรงก็คือเป็นเอ่อสมมุติว่าดวงจันทร์เนี่ยมันอยู่ใกล้โลกมากๆนะครับจะเกิดผลกระทบรุนแรงแบบนี้นั่นเองครับน้ำขึ้นแบบสูงขนาดนี้เลยและอาจทำให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติได้หลายอย่างเลยนะถ้าพระการเอ่อถ้าพระจันทร์ใกล้โลกเพราะฉะนั้นไอ้พระจันทร์ตัวนี้มันร้ายกาจมากท่านผู้ชม <laughs> พระจันทร์ตื่นแล้วหน้ายิ้มแล้วมันจะพุ่งมาชนโลกนั่นเองตอนนี้ใกล้โลกมากแล้วนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้น้ำท่วมเมือง น้ำท่วมเมืองเต็มไปหมดเลย <laughs> โหนี่ภูเขาไฟเหรอเนี่ยภูเขาไฟปะทุเลย นี่คือภูเขาไฟเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เดี๋ยวเรากลับลงไปจอดข้างล่างเหมือนเดิมกันท่านผู้ชม เออเมื่อกี้มันมีสึนามิมาไงก็เลยต้องมาจอดข้างบนโอ้ตอนนี้พระจันทร์หน้ายิ้มแม่งใกล้โลกมากท่านผู้ชมตอนนี้คิดว่าน่าจะเหลือประมาณห้านาทีนะครับก่อนที่พระจันทร์กำลังจะชนโลกนี่คือวิธีที่สองนะครับผมในการที่เราจะเห็นฉากฉากหนึ่งก็คือพระจันทร์ชนโลกนั่นเองเดี๋ยวพระจันทร์ใกล้มาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขับยานออกไปดูข้างนอกนะครับ เฮ้ยสั่นอีกแล้วโอ้ตอนนี้โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห แผ่นดินไหวเหรอโอ้แต่พระจันทร์เข้าใกล้โลกมากๆครับผมตอนนี้แบบใกล้แบบโคตรใกล้ เวลาเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ตอนนี้ใกล้โลกมากท่านผู้ชมแล้วก็คิดว่าน่าจะอีกไม่นานครับน่าจะปะทะกับโลกเร็วๆนี้แล้วเราเอ่อบินออกไปดูข้างนอกดีกว่ามั้งผมว่าอุ้ยเอาแล้วยานพังโถ่เอ้ยแล้วบินได้ปะเนี่ยยานพังเดี๋ยวลองก่อน <laughs> ขับได้อยู่ขับได้อยู่ไปเลยนี่ไงพระจันทร์มันกำลังจะแบบหม่ำโลกแล้วท่านผู้ชมหัวมันกำลังจะมงโอ้โหตอนนี้เขาบอกว่า ดวงจันทร์เรียบร้อยครับเข้ามาที่ชั้นบรรยากาศแล้วนะครับผมตอนนี้หน้าเหลืองมาเลย <laughs> พระจันทร์หน้าเหลืองมาเลยว่าเออชนกับชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองนะครับผมทำให้เกิดการเออมีไฟแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมเฮ้ยจริงผมก็อยากเข้าไปดูข้างในนะว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันดูข้างนอกก็คือพระจันทร์ก็ชนโลกแบบนี้ครับเดี๋ยวลองกลับเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผมว่าเอ่อโลกของเราเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้โลกของเราแม่งมีแค่เมืองเมืองเดียวนี่ไงพระจันทร์มันเข้ามาแล้ว โอ้ <laughs> ยานแตกยานแตกโอ้แย่แล้วโอ้โหสัตว์ประหลาดดวงจันทร์ก็เต็มไปหมดเลยอย่าอ้อ ฉันจะขึ้นยานหลบไป ฉันจะขึ้นยานยานอยู่ไหนขี่ยานก่อนขี่ยานก่อนผู้ชมดวงจันทร์มาแล้วดวงจันทร์มาแล้วโอ้โหเมื่อกี้โดนอุกกาบาตตกใส่โหถ้าดูจากภายนอกผมคิดว่าโอ้ยนี่ไงเรียบร้อยตูม <laughs> พระจันทร์ชนโลกไอ้พระจันทร์ตัวนี้โหแม่งเกิดการปะทะครั้งใหญ่เกิดการปะทะครั้งใหญ่สั่นไปหมดเลยโอ้ยแล้วมีแสงอะไรเกิดขึ้นอะเวลาชนแล้วพอชนแล้วแล้วมีเหมือนแบบระเบิดป่ะอันนี้เขาน่าจะทำเอฟเฟกต์ไม่ดีมันน่าจะเป็นแสงระเบิดนะครับผมจันทร์ชนโลกชนแล้วโลกมีแค่เมืองเมืองเดียวด้วยนะ <laughs> พระจันทร์ที่ตื่นแล้วชนโลกครับผม ไม่เหลือแล้วตอนนี้น่าจะไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางทำอะไรได้เอ่ออันนี้คือจบแล้วเหรอ <laughs> น่าจะเป็นฉากจบแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหเขาได้บอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่พัน ล้านคนเลยนะนี่อาจจะเป็นจุดจบของมนุษยชาตินะครับผมเออเขาบอกว่าจะเปิดบังเกอร์เร็วๆนี้อะโอเคตอนนี้เหมือนแบบว่าโลกมันกำลังจะแตกสลายรีบกลับเข้าไปดีกว่าเฮ้ยเอาปิดอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวมันจะเปิดหรือว่ายังไงอ๋อเขาทำบ้านเมืองแบบว่าเหมือนแบบว่าโดนทำลายมาด้วยนะตรงนี้โอ้เดี๋ยวมีมาอีกเหรอ เดี๋ยวมีอะไรมาอีกวะนะ อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วบังเกอร์เปิดแล้วท่านผู้ชมจริงๆเราแอบอยู่ในนี้ก็ได้นะครับผมดูเหมือนจากดวงจันทร์จะชนโลกมันก็มีเวลาเพิ่มเข้ามานะครับเป็นเนปจูนก็คือเอ่อดาวดวงนี้กำลังจะเข้ามาชนโลกอีกทีหนึ่งเพราะว่าโลกไม่แตกจากดวงจันทร์ก็เลยมีอีกแล้วมันก็จะมีเพิ่มมาอีกเรื่อยๆครับว่าจะเป็นดาวอะไรเพิ่มเข้ามาแต่ละนาทีอย่างนี้เหรอโหต้องรอดูกันต่อไปเลยครับเอาวันนี้ดูแค่ดวงจันทร์ก่อนแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับพามาดูดวงจันทร์ที่ตื่นแล้วดวงจันทร์หน้ายิ้มมาชนโลกนั่นเองเหมือนในแอนิเมชันครับโอเคอย่างวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม